ถ่ายถ่ายถ่ายอาหารให้หน่อย ถ่ายอาหารให้ด็อกเตอร์หน่อย พระวัดปากน้ำให้ผม
ของกล้องทางนู้นเลยครับ อ่า
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณ <laughs> ท่านประธานครับขอ เชิญ ให้ท่านประธานพักผ่อนด้านล่างนะครับ อยู่ด้านขวามือครับ ครับผมได้ครับ ลำดับต่อไปก็ขอเชิญคุณพี่เจรินีลูกๆของคุณพี่ เชิญข้างบนนะครับเดี๋ยว จะ มีการเป่าเทียนนะครับเป่าเทียน เอาเทียนงานวันเกิดนะฮะเดี๋ยวทุกท่านจะได้ร่วมกัน มีน้องๆมอบของขวัญ อันนี้ เสร็จหรือยังครับขอเชิญข้างบนเลยครับเค้กเชิญเค้กครับ เอ่อพอดีวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า ฝนจะตกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะลมมันแรงจุดไม่ค่อยติด ขอเชิญทุกทุกท่านนะครับ ร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดร่วมกันทุกท่านครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาให้ดับนะครับเอาให้ดับครับพี่เอาให้ดับพี่ เอาแล้วเอาแล้วมีงานนะเนี่ยค่อยขาเอา โอ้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  โอ้โหวางงานไว้ไม่ยอมบอกกันเลยพี่ผมหน้าเขียวหน้าแดงเลยนะ ตายเลยตายเลยอันนี้อันนี้ อันนี้พิธีกรไม่มีส่วนร่วมนะครับไม่มีส่วนร่วมโอ้ไม่ยอมดับเลย อาตัดครับขอเชิญคุณพี่ตัดเค้กแล้วก็ โอ้ไม่น่าทำอย่างนี้เลยนะ หรือว่าเบ้า อ๋อ ยืนยิ้มอยู่ด้านหลัง ครับก็ขอให้คุณพี่และครอบครัวมีความสุข ความเจริญนะครับ ตามที่ท่านประธานได้ กล่าวได้อวยพรให้เมื่อช่วงเมื่อสักครู่นะครับ ก็ ลูกหลานที่อยู่ด้านหน้าเด็กๆรับแบ่งเค้กได้เลยนะครับ ลำดับต่อไปก็เป็นน้อง น้องนะครับ อีกหกคน ก็ จะมาพร้อมกันอวยพรให้กับคุณพี่สั้นๆครับสั้นๆไม่มีอะไรมากจากน้ำใจของน้องๆไม่มีอะไรเลยนำโดยคุณพี่เฉลิม คุณพี่เฉลิมแจ้งภัยนะครับเดี๋ยวผมในฐานะคนน้องสุดยังจำชื่อสุดท้องขอยืนอยู่ด้านหลังเอาไปทางนู้นพี่ไปทางนู้น อ่าอ่า อ่าผมจะเรียงลำดับให้ดูนะครับตอนนี้เรียงแล้วฮะ เรียงแล้วครับ นี่คือน้องพี่หนอมนะครับตามลำดับที่ผมประกาศชื่อเมื่อสักครู่นะครับ ขอเชิญคุณพี่ครับ
เรียนท่านพี่ ที่เคารพ วันนี้น้องๆทั้งหก ได้รวมความคิดกัน เพื่อมา รวมใจกันเพื่อ มอบของขวัญใน โอกาส วันคล้ายวันเกิด หกรอบของคุณพี่ น้องๆก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จง ดลบันดาลให้พี่ มีอายุมั่นขวัญยืน เพื่อเป็นผู้นำ ต่อน้องๆต่อไป ยาวนานครับผม
คือจริงๆแล้วได้เตรียมกันเมื่อเช้านี่ครับยาวมากครับประมาณครึ่งหน้ากระดาษฟุตสแกปคุณพี่จำไม่ได้เอาสั้นๆเลยครับเอาสั้นๆ ครับขอให้คุณพี่มีความสุขครับ และลำดับต่อไปก็ จะเป็นหน้าที่ของทางอิเล็กโทรน ที่จะให้ทางพี่พี่ชายเจ้าของวันเกิดวันนี้มีเพลง มีงานเพลงนะพี่นะประมาณห้าเพลงที่บอกผมเมื่อเช้าใช่ไหมพี่ ห้าเพลงเอาเพลงเอาเพลงสุดท้ายเลยนะพี่นะ
ต่างๆไม่กล้าขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อ ให้ ตรงกับบรรยากาศ
ยิ่งอยู่ยิ่งอยู่หยอกย้อน เปรียบเหมือนละคร ถึงบทเมื่อตอนเราใจ บาทลีลาแตกต่างกันไป ถึงสูงเพียงใด ต่างจบลงไป เกิดมาต้องตายร่างกายผุพัง ผู้คนเขาชัง คิดยิ่งระวัง ไว้วัน